สวัสดีค่ะ พบกับช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราพาออกนอกพื้นที่จังหวัดนครนายกหน่อย วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มาอยู่ที่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี พามาชมที่ดินนะคะทำเลดีนี่นะคะ เนี่ยติดกับใกล้กับถนนคอนกรีตเลยนะคะ ห่างอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง แล้วก็ห่างจากถนนลาดยางก็แค่ สี่สิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ติดคลองด้วยนะคะ นี่ติดคลองน้ำคลองน้ำคลองน้ำนะคะคลองน้ำแบบนี้เลยนี่นะคะ คลองน้ำยาวข้างที่เลยนะคะ นี่นะคะ ที่ดินที่เราพูดถึงก็อยู่ตรงที่รถจอดนะคะ ทั้งหมดเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ หนึ่งไร่เป็นโฉนดครุฑแดง แล้วก็ติดคลองน้ำติดด้านหน้าก็จะเป็นถนนสาธารณะ ถนนสาธารณะเนี่ยก็วิ่งชนถึงหน้าที่เลยนะคะ ที่ดินเป็นอ่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ห่างจากตัวเมืองปราจีนบุรีเนี่ยก็แค่ประมาณ หก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากถนนสุวรรณศรใหม่นะคะ ก็ประมาณอ่า สองกิโล ห่างจากอบต.บ้านพระนะคะ ก็ประมาณ หนึ่ง หนึ่งกิโลนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเนี่ยพิกัดเนี่ยสามารถหาง่ายเดินทางสะดวกค่ะ รอบข้างก็จะเป็นสวนผลไม้นะคะ เป็นสวนผลไม้ที่อ่า ทำสวนผลอ่าทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำกิ่งพันธุ์นะคะ เพาะกิ่งพันธุ์เพาะต้นเนี่ยออกไปขายนะคะ ตรงโซนนี้ก็จะเรียกว่าใกล้ๆกับตลาดหนองชะอม นะคะ ใกล้ๆตัวเมืองปราจีน ซึ่งเป็นพื้นที่ในการอ่าที่ส่วนใหญ่จะทำพันไม้นะคะ พันไม้พันผลไม้อย่างเงี้ย ค่อนข้างจะเยอะ มีทั้งทุเรียนทั้งขนุนทั้งมะยงชิดเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พันธุ์ดีๆทั้งนั้นเลย นะคะ เนี่ยเป็นแหล่งของผลไม้อร่อยนะคะ ของปราจีนบุรี ก็มีกิ่งพันธุ์อ่าส่วนใหญ่จะเป็นผลิตกิ่งพันธุ์ออกจำหน่ายนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของพื้นที่กันนะคะ ที่ดินตรงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เจ้าของต้องการขายในราคาเพียงหนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของที่ดินนะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในพื้นที่นะคะ ก็คือจะมีตัวอาอาคารนะคะ อาคารสองหลัง ซึ่งเดิมเนี่ยก็คือทำไว้เป็นบ้านพักคนงานนะคะ ซึ่งเจ้าของเดิมเนี่ย ทำรับเหมา รับเหมาก่อสร้างนะคะ รับเหมาทำทางทำถนนอะไรเงี้ย ก็จะมีคนงานมีพนักงาน ก็จะทำตรงนี้ไว้เป็นบ้านพักคนงานนะคะแต่พอตอนนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำแล้วก็
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านในอาคารนะคะ ก็จะมีการแบ่งออกเป็นห้องๆไว้เพราะว่าเดิมก็คือพนักงานได้อยู่
ไม่มีการจ้างพนักงานก็ออกหมดแล้ว ตรงนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ประโยชน์
หรือว่าคนงานอยู่ ก็จะซอยเป็นห้องๆไว้นะคะ ก็คือพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นกระเบื้อง ปูกระเบื้องนะคะ อย่างดี แล้วก็ผนังก็เป็นผนังขัดมัน อันนี้ก็จะเป็นหลังคานะคะ หลังคาจะปูด้วย มุงด้วยเมทัลชีท แล้วก็มีฉนวนกันความร้อนนะคะ ตัวโครงสร้างโดยรวมเนี่ยยังดีอยู่เลยนะคะ อ่าตัวโครงสร้างตัว พื้นตัวผนังเนี่ยยังใช้ได้ดีอยู่เลย ถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามาเนี่ยจะทำอ่ามาทำเป็นห้องพักพนักงานเหมือนเดิม หรือจะมาทำเป็นโรงเก็บของ หรือจะมาทำเป็นบ้านพักอะไรอย่างเงี้ย เวลามาทำสวนมาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถดัดแปลงได้เลยนะคะ เพราะตัวโครงสร้างตัวผนังอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำไว้อย่างดี อาจจะมีแค่อาจจะมาทุบหรือว่ามารีโนเวทใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังพื้นที่นะคะ นี่ด้านหลังก็คือที่เขาทำอ่าทำเป็นโรงเรือน เป็นบ้านพักห้องเป็นห้องพักคนงานนะคะ ห้องพักคนงานเดิมก็มีห้องน้ำ นะคะ มีห้องน้ำ พื้นที่ก็จะล้อมรั้วนะคะ ล้อมรั้วลวดหนามไว้หมดแล้ว ด้านข้างก็จะเป็นอ่าเป็นบ้านสวนเพื่อนสวนของของอ่าเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ นี่ก็มีเพื่อนบ้าน มีสวนอยู่นะคะ มีบ้านสวน เดี๋ยวเราซูมไม่เห็น นี่นะคะ ก็มีบ้านสวนเพื่อนบ้านอยู่ด้านหลัง นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางด้านหลัง อันนี้จะเป็นด้านหลังพื้นที่ อ่าอันนี้ก็คือ ไม่มีคนมาทำประโยชน์อะไร ไม่มีใคร อ่าไม่มีใครใช้ประโยชน์นะคะ มันก็เลยรก เพราะว่า อ่าเขาไม่ได้ทำไม่ได้ดำเนินกิจการแล้วก็คนงงคนงานก็ไม่มีแล้วก็ย้ายออกไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนพื้นที่ด้านหลัง มีรั้วนะคะนี่แนวรั้วชัดเจน ด้านข้าง ด้านข้างที่ด้านนี้ก็ติดคลองนะคะ ติดแนวคลองน้ำทั้งหมด เนี่ยค่ะ ติดคลองน้ำ อันนี้เป็นด้านข้างพื้นที่นะคะ ตัว โรงเรือนเนี่ยหรือว่าอาคารเนี่ยยังใช้ประโยชน์ได้อยู่เลยนะคะ ก็คือก่อปูนอย่างดีนะคะ อย่างดีก็คือยังสามารถใช้ประโยชน์ได้ อ่ามารีโนเวทอีกหน่อยนึงก็คือทำสามารถทำใช้ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่เลยนะคะ เพราะว่าพื้นปูกระเบื้องไว้นะคะ แล้วก็ ตัวผนังก็เป็นอ่านี่ ขัดมันไว้ มีประตู แล้วก็หลังคานะคะ มีฉนวนกันความร้อนด้วย ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ย มาอาจจะต้องมารีโนเวทใหม่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนด้าน นี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาคารนะคะ ก็จะเป็นอาคารเป็นห้องพักคนงานเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นอาคารยาวๆนะคะ ก็ตัวอาคารเนี่ยยังสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ อาจจะต้องมาปรับปรุงมารีโนเวทหน่อย แต่ว่าก็คือก่อสร้างด้วยอิฐอย่างดี ขัดมันอย่างดี พื้นเป็นพื้นอ่าเทซีเมนต์นะคะ นี่นะ แล้วก็ พื้นที่ก็มีล้อมรั้วมีแนวเขตชัดเจนนะคะ ด้านหลังเนี่ยล้อมรั้วลวดหนามไว้หมดแล้ว ด้านหน้าก็จะมีเสาหลักเขตนะคะเนี่ยตามแนวเสาเนี่ยเลยนะคะ เนี่ยแนวเสาหลักเขต ด้านด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ นี่ตามเสาหลักเขตเลยนะคะ ในพื้นที่ก็จะมีผลไม้อยู่นิดหน่อย อันนี้ก็รกนะคะ เพราะว่าไม่มีอ่าไม่มีใครมาทำประโยชน์อะไรมันก็จะรก อ่า ตอนนี้ก็มีคุณลุงนะคะ มีคุณลุงยังเฝ้าที่อยู่หนึ่งท่านนะคะ ยังมีคนอยู่นะคะ พื้นที่ทำเลดีนะคะ ตรงนี้ติดคลองน้ำติดถนนสาธารณะนะคะ ห่างจากถนนลาดยางเนี่ยเข้ามาแค่ประมาณ สี่สิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนคอนกรีตเนี่ยก็แค่ประมาณ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง ด้านข้างก็เป็นคลองน้ำใหญ่มีน้ำตลอดทั้งปีนะคะ ถ้าใครจะมาทำเป็นอ่าบ้านสวนหรือบ้านบ้านอยู่อาศัยบ้านสวนเกษตรเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องจะไม่มีน้ำใช้นะคะ มีน้ำสำหรับรดน้ำต้นไม้ทำเกษตรตลอดทั้งปีได้เลย
เรียกได้ว่าแถวนี้ก็เป็นชุมชนเลยนะคะ
ตอนนี้มีเพื่อนบ้านนะคะรอบเนี่ยด้านบ้านเพื่อนบ้านรอบๆบริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็จะเป็นสวนผลไม้นะคะสวนไม้ล้อม
ก็คือมีเพื่อนบ้านมีคนอยู่หนาแน่น ไม่ได้เปี่ยวไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะแล้วก็บ้านเนี่ยก็ไม่มีประวัติ
อ่าสวนทุเรียน
น่ากลัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพียงแต่ว่าพื้นที่เนี่ยเขาปล่อยรกร้างไว้ไม่ได้ดูแล มันก็เลยดูต้นไม้ขึ้นอ่าหญ้าขึ้นนะคะ พวกวัชพืชต่างๆขึ้น ถ้าเกิดว่าเรามาปรับมาเคลียร์ริ่งนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือจะสวยมาก ทำเลตรงนี้เหมาะที่จะปลูกทุเรียนนะคะ เพราะว่าปราจีนเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องทุเรียนอร่อย ซึ่งบริเวณเนี้ยชาวสวน เพื่อนบ้านใกล้เคียงเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนทุเรียนด้วยทำกิ่งพันธุ์ทุเรียนด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่ต้องกังวลน้ำไม่มีน้ำท่วมนะคะปราจีน ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ หรือว่านัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก แปด หนึ่ง สี่ หก ห้า สี่ นะคะ เบอร์นี้เป็นไลน์ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะพาไปชมที่ดิน แปลงไหนจังหวัดอะไร แล้วก็เป็นที่ดินพร้อมบ้านหรือว่าที่สวนหรือว่าที่นานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ